กะเพราของร้านรวยๆต้องเป็นกะเพราที่แห้งไม่มีน้ำเจิ่งกลิ่นจะหอมถ้าใครมากินกะเพราที่ร้านแล้วมีน้ำของกะเพราอ่ะเปลี่ยนได้เลยผัดตั้งแต่เปิดร้านจนถึงปิดร้านอ่ะเกินร้อยกระทะ เริ่มต้นจากการที่นั่งกินข้าวกับเพื่อนอย่างนี้แหละแล้วก็เป็นคนชอบกินกะเพราอยู่แล้วกินทุกวันก็เลยคุยคุยกันว่างั้นเราลองทำกะเพรากินดูดีไหมก็เลยเปิดร้านที่ขายกะเพราเป็นเมนหลักเป็นกะเพราที่เป็นความชอบของตัวเองล้วนๆหนึ่งกะเพราของร้านรวยๆต้องเป็นกะเพราที่คั่วแห้งหอมกระทะจนกว่าจะได้สูตรเนี้ยทำอยู่หลายเดือนมากกว่าจะได้เราทดลองจนกว่าเราจะชอบเราจะรู้ว่าสิ่งนี้มันใช่ให้คนที่กินแล้วรู้สึกว่าเอออร่อยถ้าใครมากินกะเพราที่ร้านแล้วมีน้ำของกะเพราอ่ะถือว่าผิดเปลี่ยนได้เลย ทุกองค์ประกอบของในจานจะต้องอร่อยข้าวที่เราเลือกก็ต้องเป็นข้าวที่ดีหมูหมูกรอบเนื้อหรือเนื้อสัตว์ชนิดอื่นก็ต้องเป็นคุณภาพที่ดีแล้วก็ใบกะเพราเราใช้แต่ใบกะเพราแดงเท่านั้นกะเพราแดงมันจะคล้ายๆกับกะเพราป่าเวลาที่เราใส่เข้าไปในกระทะมันจะหอมกลิ่นมันจะชัดพริกของเราจะใช้พริกตรงเนี้ยสามชนิดแล้วก็ชนิดที่สี่คือพริกชี้ฟ้าเพื่อเพิ่มความสวยงามแม้กระทั่งพริกน้ำปลาพริกน้ำปลาก็เป็นสูตรของทางร้านกับข้าวกะเพราแล้วก็พริกน้ำปลาไข่ดาวจบในจานเดียวฟิน กะเพราหมูสับไข่ดาวค่ะแห้งไม่มีน้ำเจิ่งกลิ่นจะหอมต้องบอกเลยว่าทางร้านอ่ะผัดตั้งแต่เปิดร้านจนถึงปิดร้านอ่ะเกินร้อยกระทะลองมาหลายครั้งแล้วติดบ้างอะไรบ้างจนต้องสุดท้ายเปลี่ยนกระทะกระทะนี้เป็นกระทะที่ใช้ผัดแล้วไม่มีความติดกระทะเป็นกระทะทรงลึก Gladiator ไฟว์ จี เอ็กซ์ ตา Seagull เราใช้ตั้งแต่ตอนเปิดร้านเลยเพราะว่าเมนูที่ร้านเนี่ยไม่ได้มีแค่กะเพราอย่างเดียวด้วยมีกะเพรามาม่ามีเส้นเล็กกะเพราคือการที่เราใช้กระทะเนี้ยมันทำให้เราอ่ะคั่วได้นานคั่วแล้วแห้งมีกลิ่นหอมของกระทะไม่ติดกระทะเลยคั่วได้จนจุดที่เราพอใจเพราะมันมี Teflon Select ร้อยกระทะนี่สบายมากด้ามจับของกระทะเนี้ยทนทานใช้เป็นร้อยออเดอร์ก็ไม่พังก็ตรงกับสูตรทางร้านที่ไม่ว่าจะเป็นกะเพราหรือว่าจะเป็นการผัดเส้นมาม่าที่ต้องแห้งตามล็อกเราเลยเส้นเล็กนี้จะเป็นเมนูใหม่ เป็นเส้นเล็กผัดกะเพราเนื้อสับมีความหลากหลายของกะเพรามากขึ้นเป็นเมนูใหม่ที่ทดลองแล้วใช้กระทะอื่นแล้วไม่ work ต้องใช้กระทะนี้เท่านั้นมันลื่นกว่ามันเสถียรกว่ามันไม่ติดกระทะ มันเลยทำให้การผัดมันทั้งเส้นทั้งตัวเนื้อสัตว์ทั้งอะไรอย่างเงี้ยมันไปพร้อมกัน การที่มีผู้เชี่ยวชาญจาก เอ็ม เอช เอ มาแนะแนวทางกับผู้อยากจะเปิดร้านอ่ะมันก็น่าจะง่ายกว่า ไม่ต้องมานั่งงมว่าเอ๊ะเราต้องใช้อะไรบ้าง สูตรการผลิตหรืออะไรอย่างเงี้ยมันต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่ ต้องง่ายกว่า สมาวีเกียงวิรยุทธ์นะคะ ก็ทำร้านอยู่ที่ร้านรวยๆอยู่ตรงซอยจุฬาสิบสอง
ได้ดิบได้ดีกับ Makro Horeca Academy ได้โปรดีๆ ได้ความรู้ดีๆ ได้ partner ดีๆ ทั้งหมดนี้ฟรี อยากได้ดิบได้ดี รีบสมัครเลย